น้ำหนักตัวลูกเมื่อแรกเกิดจนถึง 2 ขวบปีแรกนะคะ ขึ้นกับน้ำหนักตัวเมื่อแรกคลอดของเด็กคนนั้นนะคะคำนวณนะคะง่ายๆเนาะเด็กแรกเกิดเขาก็จะหนักอยู่ที่ประมาณสัก 3 โล 3.5 ไม่เกิน 4 โลประมาณนี้นะคะโบยกตัวอย่างนะคะ ลูกของคุณแม่ทารกแรกเกิดนะคะ แรกคลอดออกมาน้ำหนักตัว 3 กิโลกรัมนะคะ ทีนี้เมื่อลูกของคุณแม่นะคะ อายุอยู่ที่ประมาณ 4 เดือน 4 เดือนเนี่ยน้ำหนักลูกนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของน้ำหนักตัวเมื่อแรกเกิด 2 เท่าคุณแม่ก็เอาคำนวณเลยนะคะ ลูกของคุณแม่แรกเกิดนะคะอยู่ที่ 3 โลนะคะ 4 เดือนก็เอามาคูณ2 เท่าใช่ไหมคะก็จะได้เป็น3คูณ2น้ำหนักตัวลูกที่ควรจะเป็นก็คือประมาณ 6 กิโลกรัมนะคะทีนี้พอผ่านไปนะคะ ลูก 1 ปีโดยทั่วไปแล้วค่ะ เมื่อเด็กอายุ 1 ปีนะคะ น้ำหนักตัวเด็กนะคะจะเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าของน้ำหนักตัวเมื่อแรกคลอด ยกตัวอย่างก็คือลูกของคุณแม่หนัก 3 กิโลใช่ไหมคะ เมื่อ 1 ปีก็เอา 3 มาคูณ 3 นะคะ น้ำหนักตัวลูกของคุณแม่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลหรือว่าเฉลี่ยนะคะ 1 ปีเด็กก็ควรจะหนักอยู่ที่ประมาณ 9-10 กิโลกรัม 2 ขวบน้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่าของน้ำหนักตัวเมื่อแรกเกิด อย่างเช่นลูกของคุณแม่หนัก 3 กิโลนะคะ เมื่อ 2 ปีนะคะหนัก 4 เท่านะคะ ก็ควรจะเป็น 4 32 น้ำหนักตัวลูกก็จะเฉลี่ยแล้วประมาณ 12 กิโลกรัม